สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะวันนี้แม่ไหมมีสูตรง่ายๆในการบำรุงพืชผักของเราช่วงออกดอกออกผลนะคะ ให้เขียวงามนะคะเร่งดอกเร่งใบกันเลยค่ะสูตรง่ายๆในวันนี้นะคะมีไม่ยากเลยเป็นฮอร์โมนนมถั่วเหลือง ซึ่งก็ต้องประกอบด้วยนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองนี้ก็คือใช้กล่องเล็กนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ ในนมถั่วเหลืองนี้จะมีกรดอะมิโนนะคะ ถึงเก้าชนิดด้วยกันเลยนะคะช่วยบำรุงพืชผักของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะมี เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย ก่อนอื่นก็จะต้องหา แก้วพลาสติก เดี๋ยวแม่แม่ขอ ปาดนมก่อน นมนี้จะใช้ หมดอายุก็ได้ค่ะ ก็จะเทเลยนะคะ เห็นไหมคะนมถั่วเหลืองเป็นนมหมดอายุก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นก็จะใส่ผงชูรส เพราะว่ามันเป็นกล่องเล็กนะคะแม่ไหมก็จะใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็แค่ครึ่งฝาก็พอนะคะ ครึ่งฝาเลยค่ะ จากนั้นเราก็กวนให้เข้ากัน กวนให้เข้ากัน แล้วถ้าบำรุงทาง ดินนะคะแม่ไหมก็จะใช้ สี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยต่อพืชใช้มือกวนได้เลยค่ะ ชอบมาก เดี๋ยวเราจะไปรดต้นพืชกันค่ะ คุณผู้ชมนี่แม่ใหม่ก็มาที่บริเวณปลูกต้นมะเขือของแม่ใหม่นะคะ โหไม่น่าเชื่อนะคะแม่ใหม่คิดว่าเป็นมะเขือเปราะนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะกำลังเนี่ยนะคะ โอ้ยมะเขือยาวค่ะ ลูกกำลังสวยเลยนะคะนี่ต้นโตสมบูรณ์มากเลยนะคะนี่กำลังออกดอกออกผลเลยค่ะโอ้โห นี่นะคะตอนนี้นะคะสี่ต้น สี่ต้นกำลังโตเลยค่ะดูต้นนู้นนะคะต้นนู้นกำลังโตเลยค่ะคุณผู้ชมนี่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  อืมน่าชื่นใจนะคะ โหสี่ห้าต้นแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาบำรุงเขาแล้วนะคะกำลังงามเลยค่ะนี่นะคะใบเขียวงาม สดชื่นกันเลยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาบำรุงกันเลยนะคะเพื่อจะได้ให้เขา ออกดอกออกผลให้เรากินเยอะๆเลยค่ะ ใช้สูตรที่เราทำนี่แหละค่ะ นี่นะคะสูตรนี้ก็สามารถราดรดทางดินได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แม่ใหม่เข้ามารดน้ำต้นไม้ได้นะคะ นี่ค่ะราดราดรดไปเลยค่ะทางดินนะคะ สามารถรด ต้นไม้ของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะบริเวณใกล้ๆกันก็มีฝรั่งค่ะ เขาได้โตไปด้วยนะคะ กำลังงามเลยนะคะบำรุงเขาได้ค่ะ ด้านนี้แม่ใหม่ยังไม่ค่อยได้บำรุงเลยนะคะราดรดไปเลยค่ะ รดถึงใบถึงอะไรก็ได้เลยนะคะ แค่นี้เขาก็ บำรุงแล้วค่ะ ที่จริง สามารถเอามาลดได้หมดเลยนะคะแม่ใหม่เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะลดให้หมด
นี่คือมุมโหระพาของแม่ไหมนะคะกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาบำรุงด้วยฮอร์โมนนมถั่วเหลืองกันนะคะ
ลดไปเลยค่ะ สวยเลยนะคะ โหระพาใบงามมาก
ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ